สุดๆนี่พระชัย นะ ต้องพระชัยเนื้อเงิน เก่าๆแบบนี้ พระชัยนะ ยุคโบราณแบบนี้ต้องบอกว่า ในโหมดของพระชัยอ่ะ นะ โบราณเนี่ยคือ ที่เป็นเนื้อเงินเนี่ยหดสมัยก่อนนี่เงินนี้คือสิ่งที่มีค่ามากนะผมบอกให้ เราไม่เจอแล้ว ไม่รู้จะอธิบายยังไงแค่อยากจะบอกว่าของแบบเนี้ยคนที่รู้คุณค่า คนที่เก็บเล่นหาพระเหล่านี้ เขาเจอเนี่ยเขาซื้อทันทีเขาเจอเนี่ยเขาซื้อไม่ขายเขารู้อานุภาพพุทธคุณดีว่าพระชัยยุคโบราณทำอะไรก็จะเกิดชัยชนะ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ แล้วที่เจอเนี่ยเป็นบุกทองบางๆเป็นเนื้อว่านเป็นแต่ถ้าเป็นเงินบริสุทธิ์เนี่ยผมมันประเมินค่าไม่ได้